สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าฝรั่งฝั่งโขงคนหนองคายอำเภอโพนพิสัยวันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้อง มาเก็บผักตั๊กแตนเด้อจ้า มาเบิ่งนำกันเนาะจ้าว่าผักตั๊กแตนมันเป็นจังใด ผักตั๊กแตนเขาใส่กินกับ ตำบักหุ่ง หรือว่า ใส่ต้มมาม่าเอาไปผัดน้ำมันหอยเอาไปหยังเด้อจ้าเด้อ แซ่บจ้ากินกันทุกปีจ้า รสชาติมันก็จะออกเป็นมันๆจ้ะมันๆคล้ายๆผักบุ้งคล้ายๆ ผักกระถินบ้านเฮานี่แหละจ้ะกินกับตำบักหุ่งนี่สุดยอดเลยจ้ะ แซ่บมากไปดูกันเลยจ้าว่าเฮาจิ ไปเก็บผักตั๊กแตนที่ไหนเป็นแบบไหนคือผักตั๊กแตนนะคะไปเลยจึงตะเลาะหนาหักมึงจ้ะ พาเก็บผักตั๊กแตนนี่จ้ะนี่นี่นี่ เพิ่นอยู่น้ำหญ้าจ้ะมุนเอา นี่ นี่ หายากจ้ะเพราะว่าอัน จ้า นี่ผักตั๊กแตนของเราใส่ในถุงเข้าไปเลย จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเพิ่นจะอยู่น้ำเป็นจังสิ นี่เด้ นี่นี่นี่ นี่จ้ะ นี่ นี่นะคะผักตั๊กแตนจ้า ยอดสูงเพิ่นก็จะโผล่ หญ้า ขันเพิ่นงาม ขนาดนั้นเขาก็พีเอาอยู่น้ำยางสิจ้ะคุณ เห็นบ่ พีเอาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หญ้าปิดเพิ่น นี่จ้ะ นี่ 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 สวยๆงามๆเลยค่ะ นี่นี่ไง นี่จ้ะ นี่ พี่ขึ้นเอาอยู่น้ำหญ้านี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้านี่นี่ นี่ นี่ต้นของเพิ่น นี่จ้านี่ เนาะนี่ ก็จะเก็บไปเรื่อยๆ ตามต้นหญ้านี่ล่ะจ้ะ แม่พี่น้องจ๋า นี่คือผักตั๊กแตนนะคะนี่ ผักตั๊กแตนจ้ะนี่ นี่ เขาสิเอาแต่ยอดจ้ะ ก็จะไกลบ้านแน่จะออกมา ปีหนึ่งก็สิได้มาเก็บอยู่สัก2รอบเอากับพอจ้ะมันไก่ ตั๊กแตนนะคะ ถ่ายไปตากะเลี้ยวไปเรื่อยจ้ะตากะเลี้ยวไป หลายคักจ้ะ แต่ว่าข้างกลางตาเบิ่งพี่เอาจ้ะน้ำหญ้านี่แหละ ตาบ่ดีก็บ่เห็นจ้ะ หญ้ากบเบิด นี่ บ่พุ่นน่ะ ยอดมุกๆทั้งนั้นเลย ยอดมุกๆเลย อวบๆงามๆนี่เนี่ย นี่จ้า ตั๊กแตนนะคะ นี่เฮาสิเอาแต่อ่อนๆเด้อจ้าเด้อ เอาไปแล้วเฮาก็ สิไปเด็ดออกคือเก่าจ้ะเฮาก็เลยต้องเอาแต่อ่อนๆไปกิน นี่จ้ะ จ้า หน้าผักจ้ะเฮาก็เลยต้องเก็บแต่ผักแน่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าช่วงนี้ นี่จ้ะ อากาศดีแดดกำลังออกเฮาก็เลยมีแต่กินผักช่วงนี้นะจ้ะ จักหน่อยเพิ่นแก่มาเพิ่นเบิดแล้วก็บ่ได้กินแล้วล่ะจ้ะ ช่วงนี้ก็เบิ่งตั้งแต่คลิปหา ผักหาหญ้าไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยว เดือน8เดือน9เห็ดออกสิพาไปเก็บเห็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเห็นบ่ งามงาม งามคักงามเนี่ย บางคนก็อาจจะบ่ทันได้เคยเห็นหรือเคยกินเนาะจ้ะเนาะบางคนก็ จะเคยกินทุกปีจ้ะ แต่ทางเฮานี่กินอยู่ทุกปีจ้ะ เพิ่นแซ่บดีจ้ะพุ่นน่ะน่ะเห็นบ่ นี่ ทางนี่สิกินทุกปีเด้อจ้ะผักอันนี้นะ กินแซ่บดีจ้าไผบ่ทันเคยก็ไปเอามากินเด้อจ้าหาเบิ่งมากินแต่ก่อนสิกินก็เบิ่งดีๆก่อนเด้อจ้าเด้อ มัน จะคล้ายๆกันหลายอยู่ฝรั่ง ผักกินได้ผักกินบ่ได้จ้ะ บางอันก็จะคล้ายเมืองไทยเฮาแต่ก็กินบ่ได้เด้อจ้าเด้อ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเก็บระวังในเด้อจ้านี่มีแต่ปลาตำแยทั้งนั้นเด้อจ้านี่ พุ่นน่ะ พุ่น ป่าตำแยโดยเฉพาะเลยนะคะตรงนี้ ป่าตำแยมันจะดาดมือ โอ้อวบอวบสวยๆอย่างนี้ หักจังสิเลยจ้ะนี่ นี่พุ่นน่ะ โอ้ยตำบักฮุงบาทท่านี่ ล่าวใส่ล่าวใส่เลยจ้ะบัดนี้ใส่ตำบักฮุง ขึ้นมาจังซี่ล่ะจ้ะ คันนั้นมีคนมาเด็ดหลายๆแล้วเพิ่นก็สิแตกก่อเป็นพุ่มใหญ่ๆจ้ะ ช่วงนี้มันขึ้นใหม่คนยังบ่ทันได้มาเก็บหลายเพิ่นก็เลยบ่ทันได้ออกก่อหลายจ้ะ นี่ นี่จ้า นี่ แบบนี้ คอยเก็บเอาคอยเบิ่งไปจ้ะ บ่ซั่นเบิ่งเร็วมันบ่เห็นมันมีแต่หญ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หญ้าคักหญ้าแน่ จ้ะเห็นไหมนี่ อวบๆจ้ะ อวบๆทั้งนั้นเลยนี่ บ่ งามคักงามแน่จ้ะนี่นี่ โอ้ยคันเพิ่นได้ออก เพิ่นน่ะ ออกเป็นกลุ่มเด้อจ้ะเพิ่นออกนั่นเด้ เพิ่นอยู่เป็นนั่น เป็นพุ่มจ้ะต้นอันนี้ เป็นพุ่ม น้ำหนึ่งซื่อๆจ้ะนี่ยอดแรกมันก็เลยบ่ปานใด มันบ่ทันแตกคันมันแตกนี่ ยอดต่อไปนี่โอ้ยเป็นพุ่มบักใหญ่ๆเต็มเลยเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ เอาเทิงๆจะเอาอ่อนๆบ่เอา ต่ำ เอายอดอ่อนๆข้างบนเลยจ้ะ เห็นบ่ จ้ะ เอาไปแบบว่ากินเลยไม่ต้องไปเด็ดออกอีกจ้ะ นี่ เดี๋ยว นะ เพิ่นได้ออกนี่สะอ่อนจ้ะ เดี๋ยว จะอยู่ประมาณนี้ เบิ่งพุ่มนี่พ่อแม่พี่น้องจ๋าพุ่นนะ ถือกลุ่มที่ว่าคนยังบ่ทันได้เด็ดกับพุ่นนะ เต็มเลยเด้อจ้ะ ตรงนี้ โอ้ นี่จ้ะ อยู่น้ำยางสิละ เด็ดเอาเด็ดเอาเลยจ้ะ งามงามจ้ะ ดังเปาะเปาะเปาะเวลาเฮาเด็ดจ้ะนี่ เห็นบ่ อยู่ปารีสหากินยากจ้ะเฮาต้องออกมาหากินอยู่ข้างนอกพี่นี่ เห็นน่ะ คักงามแน่จ้ะ เห็นบ่ นี่จ้ะ นี่ เด็ดดังก๊อกป๊อบเลย เจออันมองคนบ่เอาก็จะประมาณนี้ละจ้ะนี่ สวยงามๆยอดอ่อนๆจ้ะ อู้งามๆบ่ นี่ เก็บไปตาก็เบิ่งไปนำจ้ะ เก็บไปตาก็เบิ่งหม่องอื่นไปนำ จ้ะ จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะ มุกแท้มุกว่ายอดนี่ ยอดบักใหญ่บักเต พุ่นน่ะ โอ้ ก็บ่รู้ว่ามันเป็นหยังก่อนชื่อฮ้องผักตั๊กแตนเด้อจ้ะเพิ่นพาฮ้องมา เพิ่นพาฮ้องว่าผักตั๊กแตนกับผักตั๊กแตนนำเพิ่นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เด้ เป็นจังซี่ล่ะ บ่โฟกัสอีกกล้องก็ได้นี่จ้ะ เบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ อุ้ย นี่ แดดก็แดดดีอยู่พุ่นน่ะ อู้ งามคักจ้ะเบิ่ง บ่ ยอดเพิ่นอวบๆงามๆพุ่นน่ะ เด็ดเทื่อนี่ดังตบตบ แต่สะอ่อนเนาะจ้ะเนาะ ลาวใส่ลาวใส่ตำบักหุ่งโอ้ยแนวแซ่บเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า จ้ะ เก็บไปมองไปเรื่อยๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
ไปเอาออกอีก
จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าสรุปผลงานวันนี้นี่จ้ะผักตั๊กแตนของเฮา ได้พออยู่พอกินแล้วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ายอดอวบๆงามๆสวยๆจ้าเบิ่ง มื้อนี้ฝรั่งฝั่งโขงพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บผักตั๊กแตนเด้อจ้าเด้อมื้อหน้าพ้อกันใหม่ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะ ยอดอวบๆงามๆมาเด้อจ้ามากินผักตั๊กแตนด้วยกันไปละจ้าบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ